วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมฮอลิเดย์อินแอนด์สวีทเวียงจันทร์ ทรงเปิดการประชุมวิชาการ การเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น ยี่สิบห้า ปีความร่วมมือไทยลาว ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริ ศาสตราจารย์ดรบุญแฝงภูมิมาลัยสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กราบบังคมทูลรายงานการจัดประชุม ในโอกาสที่โครงการความร่วมมือไทยลาว ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดำเนินงานมาครบ ยี่สิบห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นปีมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาโครงการส่วนพระองค์ มหาวิทยาลัยมหิดล กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ และกระทรวงสาธารณสุขลาว จึงร่วมกันจัดการประชุมวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุขขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เพื่อเป็นเวทีให้ผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุข เผยแพร่ผลงานทางวิชาการให้กว้างขวางยิ่งขึ้น รวมทั้งได้ฟื้นฟูความรู้ และร่วมกันพัฒนางานให้ดีขึ้น โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
การประชุมวิชาการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เป็นที่น่ายินดีที่หลายท่านมีผลงานทางวิชาการมานำเสนอ ทำให้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางและผู้เข้าร่วมประชุมอื่นๆ ข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านจะได้ร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรจุบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งพร้อมที่จะร่วมมือ กันรับมือกับโรคที่จะอุบัติใหม่ หรือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศ และในภูมิภาคนี้ตลอดไป
จากนั้นทรงฟังการเสวนาพิเศษเรื่องการพัฒนาคนเพื่อการพัฒนางานอย่างยั่งยืน ฝ่ายลาวได้นำเสนอเรื่องการจัดการเรียนการสอนด้านการแพทย์และสาธารณสุขในมหาวิทยาลัยที่ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยในไทยหลายแห่ง และการสำรวจข้อมูลด้านสุขภาวะของประชากรลาวในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม พบว่าปัจจัยเสี่ยงของโรค เอ็น ซี ดี มีมากขึ้น ต้องหาทางป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าว เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้ทำโครงการความร่วมมือกับลาว ในด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ทรงตระหนักว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เป็นหัวใจสำคัญของระบบบริการด้านสุขภาพที่มีมาตรฐาน เพื่อให้ประชาชนทุกวัยมีสุขภาพดี เป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โครงการส่วนพระองค์มหาวิทยาลัยมหิดลและกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของลาวเป็นประจำทุกปีปัจจุบันรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องมีความรู้และสามารถนำเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ทันสมัยมาใช้ปฏิบัติงานการฝึกอบรมจัดที่มหาวิทยาลัยมหิดลครอบคลุมทุกสาขาอาชีพทั้งแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชกรเทคนิคการแพทย์นักกายภาพและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำงานประจำที่โรงพยาบาลแขวงโรงพยาบาลเมืองสำนักงานสาธารณสุขแขวงสำนักงานสาธารณสุขเมืองรวมทั้งนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข นอกจากการจัดฝึกอบรมแล้วยังมีพระราชดำริให้คณาจารย์ปฏิตามและประเมินผลการฝึกอบรมที่ลาวเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานนำข้อมูลมาปรับปรุงหลักสูตรการฝึกอบรมให้เหมาะสมยิ่งขึ้นพร้อมทั้งพระราชทานเครื่องวัดสัญญาณชีพให้แก่โรงพยาบาลเมืองอาทิโรงพยาบาลเมืองขวาแขวงพงสาลีโรงพยาบาลเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางโรงพยาบาลเมืองเมืองแขวงบ่อแก้ว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ ยี่สิบห้า ปี ความร่วมมือไทยลาว ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตามพระราชดำริมี สาม ส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่อง ยี่สิบห้า ปีแห่งความร่วมมือ ตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนลาว ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อเนื่องถึงปัจจุบัน มีบุคลากรจากลาวเข้าอบรมรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ส่วนที่สองแสดงผลงานของศิษย์เก่า ยี่สิบ เรื่อง อาทิ นางลดาวร บุญนภาผล หัวหน้าพยาบาลห้องผ่าตัด โรงพยาบาลแขวงบ่อแก้ว เข้าอบรมหลักสูตรการพยาบาลอายุรกรรมและศัลยกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้บริหารจัดการห้องผ่าตัดอย่างเป็นระบบ ให้การผ่าตัดมีประสิทธิภาพ ป้องกันไม่ให้เครื่องมือถูกทิ้งไว้ในคนไข้ การตรวจสอบเครื่องมือก่อนและหลังการผ่าตัด ส่วนที่สามเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยมหิดล เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ สมาคมหัตถกรรมลาวก่อตั้ง เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนาลีศรีสุริศภริยาประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นผู้อุปถัมภ์ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ และนางสวนสวรรค์วิยเกต รัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ในฐานะรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบการเผยแพร่วัฒนธรรมของลาวสนับสนุนการจัดแสดงนิทรรศการ ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญให้ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณตั้งขึ้น เพื่อเผยแพร่ประวัติและความเป็นมาของศิลปะผ้าไหมลาว แสดงนิทรรศการสิ่งทอโบราณของลาว ได้แก่เครื่องแต่งกายโบราณจากแขวงต่างๆ แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ตำนานเล่าขานของลาว และชนเผ่าต่างๆ รวมทั้งพุทธศาสนา เครื่องแต่งกายที่ใช้ในพิธีกรรม วิธีการทอผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์งานศิลปะสิ่งทอโบราณของลาวที่รวบรวมจากของสะสมส่วนตัวของหลายครอบครัว มีพื้นที่ชมวิดีทัศน์เรื่องผ้าไหมลาว ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหม เครื่องประดับ สินค้าหัตถกรรมที่คัดสรรจากแขวงต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้ทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติในนครหลวงเวียงจันทร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงรัฐสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายทองลุนศรีสุริศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เฝ้าทูลละอองพระบาท มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่มีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบห้า ปี และการเสด็จพระราชดำเนินเยือนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง และทอดพระเนตรโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรหลัก ยี่สิบสอง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไทยลาวมีความช่วยเหลือกันมาตลอดไม่จืดจาง ทำให้เกิดโครงการความร่วมมือด้านต่างๆจำนวนมาก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เสด็จออกณห้องสุภัตราสาม โรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทองลุนศรีสุริศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาว และนางนาลีศรีสุริศภริยา จัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวการบายศรีสู่ขวัญเป็นพิธีกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ตามความเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะมีเพียงหนึ่งขวัญ ถ้าหากเวลาใดขวัญออกห่างจากร่างกาย จะทำให้คนนั้นอ่อนแอเจ็บป่วย และเชื่อว่าการย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งอย่างกระทันหัน อาจทำให้ขวัญเหินห่างจากร่างได้ เพื่อป้องกันมิให้ขวัญออกจากร่างกาย หรือให้ขวัญกลับเข้าสู่ร่างเดิม จึงมีพิธีเรียกขวัญเพื่อรับขวัญ บำรุงขวัญให้กำลังใจ และเป็นการอวยพรให้ประสบความสุขความเจริญ จากนั้นนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศตั้งพระกรยาหารเย็นถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้พร้อมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจากนั้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงขับร้องเพลงดวงจำปา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริว่าเรื่องสุขภาพสุขภาวะของประชาชนไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงความเจริญของบ้านเมืองจึงได้ทรงพระราชอุตสาหะพยายามให้มีโครงการความร่วมมือกับลาวในด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโครงการนี้ต้องอาศัยความร่วมมือการลงแรงลงใจของหลายฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและลาวได้ร่วมมือกันอย่างจริงจังมาเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีทำให้ลาวมีบุคลากรที่ดีเกิดการเรียนรู้ ปัญหาทางสุขภาพสุขภาวะผู้ที่ได้รับการอบรมสามารถนำความรู้ไปสานต่อทำวิจัยด้านต่างๆเพื่อให้คุณภาพชีวิตการรักษาพยาบาลดีขึ้นโดยลำดับทางฝ่ายไทยก็ได้ประโยชน์ได้เห็นปัญหาได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งนักวิจัยไทยและลาวมีการเขียนรายงานทำวิจัยมีพระราชดำริด้วยว่าควรนำไปตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกไม่ใช่มีประโยชน์แต่ลาวและไทยเท่านั้นความสัมพันธ์เช่นนี้ยังรวมถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณได้เห็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่ร่วมกันระหว่างไทยลาวความเข้าใจศิลปะทำให้เข้าใจคติความเชื่อซึ่งกันและกันส่วนการที่ได้พบผู้นำของประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์สามารถดำเนินการได้อย่างดีการเจริญสัมพันธไมตรีความเข้าใจกันทางวัฒนธรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวมนี้เป็นพลังที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนให้สังคมมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีเป็นกำลังพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญและสงบสุขได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว